สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ EINS by DAO เผลอแป๊บๆ เดือนเมษาจะหมดซะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยผ่านไปเร็วจริงๆ ใครคิดอยากจะทำอะไร วางแผนอยากจะทำอะไร ก็เร่งลงมือเลยนะคะ เพราะว่ามัวแต่รออยู่เนี่ยเวลาเนี่ยไม่รอเราจริงๆ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะที่ได้แนะนำตัวไปเนี่ยวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อย เพราะหลายคนบอกว่าบอก background แต่ทำไมไม่บอกว่าตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่นะคะ ก็ขอบอกว่าหลังจากที่สอนอยู่ที่สถาบันเกอเทเนี่ยมาเป็นเวลาหลายปี 7-8 ปีอย่างที่เล่าไปเนี่ยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเราก็เลยเกิดคิดขึ้นมาว่า ใจจริงเนี่ยลึกๆความต้องการที่อยู่ลึกๆมานานเนี่ยคืออยากมาเรียนที่ประเทศเยอรมันเนี่ยด้วยตัวเอง คืออยากมาใช้เวลานานๆที่นี่จะได้รู้จักคนรู้จักประเทศแล้วก็เข้าใจเขามากยิ่งขึ้น ก็เลยเริ่มมองหาทุน จนวันนึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของโอกาสมันเป็นเรื่องของดวงด้วยจริงๆอะค่ะถึงอยากบอกทุกคนว่าอย่าได้คิดท้อแท้อย่าได้คิดถอดใจเพราะว่าโอกาสจะวิ่งเข้ามาหาเราเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่รู้จริงๆคือวันนึงเนี่ยไปเดินแล้วได้มีโอกาสเจอกับนักเรียนคนหนึ่งที่เราเนี่ยเคยสอนนักเรียนคนเนี้ยมาเมื่อนานมาแล้วขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะเพราะว่าจะได้ถือเป็นการขอบคุณนักเรียนคนนี้ไปในตัวด้วยเลยนะคะก็คือคุณโอดคือคุณโอดเนี่ยแกเคยได้รับทุนจาก DAAD แล้วก็มาเรียนภาษาที่สถาบันเกอเทในห้องของดาวเนี่ยนะคะจนแกก็ไปเรียนต่อจนจบกลับมาแล้วอย่างที่บอกวันหนึ่งก็มาเดินเจอกันก็ได้คุยกันทักทายเอาเป็นยังไงเรียนจบแล้วเหรอแล้วดาวเองเนี่ยก็บ่นๆไปว่าเนี่ยอยากไปเรียนบ้างอ่ะดูซิจนนักเรียนเนี่ยเรียนจบกลับมาแล้วครูยังไม่เคยได้ไปเรียนเลยแกก็เลยพูดขึ้นมาว่าอ้าวแล้วทำไมอาจารย์ไม่สมัครเพราะว่าทุนที่แกเคยได้ไปเนี่ยก็เป็นด้านการศึกษานะ ถึงคุณสมบัติจะไม่ตรง 100% เนี่ยแต่ภาพรวมเนี่ยน่าจะสมัครได้เท่านั้นเอง ปิ้ง เหมือนฟ้าเปิดนึกภาพออกไหมคะเหมือนฟ้าเปิดมีแสงส่องลงมาเราก็เลยอ่ะลองดูก็ได้เราก็เลยไปสมัครดูนะคะเป็นทุนของ DAAD ซึ่งอยู่ใน list ที่เคยเอาให้ดูที่หน้าเพจด้วยนะคะเป็นทุนเกี่ยวกับ Vocational Education ที่ Technische Universität Dresden นะคะเป็นที่ของ TU Dresden ก็สมัครไปแล้วปรากฏว่าก็ได้ก็เลยเป็นเหตุให้พาตัวเองเนี่ยมาเรียนปริญญาโทที่ประเทศเยอรมัน หลังจากเรียนจบปุ๊บ2ปีก็จบก็ทุนหมดใช่ไหมคะพอดีก็ได้งานนะคะเป็นล่ามอยู่ในมูลนิธิแห่งหนึ่งที่เบอร์ลินก็ย้ายมาอยู่เบอร์ลินแล้วก็ทำงานไปพักผ่อนคือชิลกับชีวิตไป หลังจากที่หายเหนื่อยพักกันจนหายเหนื่อยแล้วก็มีความรู้สึกว่ายังน่ะยังไม่ใช่เวลาที่ฉันจะกลับบ้านฉันยังอยากอยู่ต่อไปอยากเห็นอะไรมากกว่านี้เพราะว่า2ปีมันสั้นจังก็เลยตัดสินใจ หา professor เพื่อสมัครเรียนปริญญาเอกต่อไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เข้าเทอมที่2แล้วนะคะ ที่เรียนปริญญาเอกมา ซึ่งก็เขียนงานในด้านเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการเรียนการสอนภาษาเยอรมัน ก็เรียกได้ว่ากลับเข้าสู่วงการเดิมๆอีกครั้งหนึ่งที่เราคิดถึงนะคะ นั่นก็คือที่มาที่ไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คงยังต้องเรียนไปอีกหลายปี ไม่แน่ว่าหลายๆคนที่ชมคลิปอยู่แล้ววางแผนมาเรียนเนี่ย เราอาจจะมีโอกาสได้ทำความรู้จักกันตัวเป็นๆที่นี่ก็ได้ ถ้าใครแวะผ่านมาก็นัดมาได้ค่ะ เราก็นัดเจอกัน คราวนี้อย่างที่ตั้งใจไว้ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเกี่ยวกับการเรียนภาษาเยอรมันและข้อสอบภาษาเยอรมันก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าในการเรียนภาษาเยอรมันเนี่ยจะมีการแบ่งเป็นเลเวลต่างๆ ก็คือ A1 A2 B1 B2 แล้วก็ C1 C2 ซึ่ง C2 เนี่ยก็คือถือว่าจบและเป็นการเรียนขั้นสูงสุดในด้านภาษาเยอรมัน แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการที่จะสมัครเรียนเข้าที่มหาวิทยาลัยที่เยอรมนีเนี่ยนะคะ โดยเรียนหลักสูตรภาษาเยอรมันเนี่ย คุณสมบัติหรือความรู้ทางภาษาที่ทางมหาวิทยาลัยต้องการเนี่ยก็จะอยู่ในระดับประมาณ C1 ซึ่งหลายๆคนอาจจะตกใจว่าโอ้โหจาก A1 ไปจนถึง C1 เนี่ยมันคงยาวนาน แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าการที่เราจะเรียนในมหาวิทยาลัยด้วยภาษาเยอรมันได้เนี่ยแน่นอนภาษาเราเนี่ยก็จะต้องได้และแน่นในระดับหนึ่ง เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยเราจะกลับมาถึงเรื่องคำแนะนำการเตรียมตัวในการเรียนภาษาอีกทีแต่วันนี้เนี่ย เราอยากเจาะที่ตัวข้อสอบว่า แล้วถ้าเราสมัครเรียนเนี่ยเราต้องใช้ข้อสอบตัวไหนยื่น ถ้าเทียบกับประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยคุณก็อาจจะต้องใช้ TOEFL หรือ IELTS ใช่ไหมคะ แต่สำหรับประเทศเยอรมนีเนี่ยก็จะมีข้อสอบหลักๆอยู่ 3 ตัวที่สามารถใช้ยื่นเพื่อสมัครเรียนเข้าในมหาวิทยาลัยได้นะคะ ตัวแรกคือข้อสอบ C2 หรือ C2 ของสถาบันเกอเทนะคะ ตัวที่2คือ TestDaF ตัวที่3คือ DHS หรือในภาษาเยอรมันก็คือ DSH นะคะ ทั้ง3ตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ใช้เข้ามหาวิทยาลัยได้เหมือนกันแหละ แต่ว่ามีการสอบแล้วก็มีการคิดคะแนนที่แตกต่างกัน ขอพูดถึงตัวแรกก่อน ซึ่งถ้ายอมรับกันจริงๆก็คือตัวแรกหรือ C2 เนี่ย <laughs> พูดยังไง C2 งง C2 หรือ C2 ของเกอเทเนี่ยนะคะ เรามักจะตัดทิ้งออกไป เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นข้อสอบของสถาบันเกอเทเนี่ยจะเน้นภาษามากๆ คือจะเน้นไปทางคนที่เรียนเอกภาษามาโดยเฉพาะนะคะ ตัว text ที่ให้อ่านหรืออะไรเนี่ยอาจจะออกแนววรรณคดี หรือออกแนวสังคมจ๋าๆ ซึ่งมันแอบยาก หลายๆคนเนี่ยก็เลยไม่นิยมที่จะสอบข้อสอบตัวนี้นะคะ สำหรับที่ฮิตแล้วก็ ใช้สมัครเข้ามหาวิทยาลัยกันมากก็คือ TestDaF กับ DSH TestDaF เนี่ยคุณสมบัติพิเศษคือคุณสามารถสอบได้ทั่วโลก คือไม่จำเป็นต้องมาสอบที่ประเทศเยอรมนี ในกรณีที่คุณสอบ TestDaF เนี่ยคุณอาจจะสอบที่สถาบันเกอเทที่ประเทศไทยก็ได้ โดยก็แบ่งเป็นฟังพูดอ่านเขียนเหมือนกันนะคะ ส่วน DSH เนี่ย จะสอบเฉพาะในประเทศเยอรมันเท่านั้น คือคุณอาจจะต้องมาเรียนภาษาที่ประเทศเยอรมัน แล้ว DSH เนี่ยแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะจัดสอบ DSH ของตัวเอง สำหรับคะแนนเนี่ยนะคะ TestDaF เนี่ยจะแบ่งเป็น 5 4 3 คือ 5 เนี่ยดีที่ 5 เนี่ยดีที่สุดนะคะ 3 ก็กลางๆ ซึ่งมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะรับกันที่เฉลี่ยที่ 4 อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณได้ฟังอ่าน 5 พูดเขียน 3 หรือ 4 ละคือขอถัวเฉลี่ยเราได้ 4 ยกเว้นในกรณีที่คุณมาเรียนด้านภาษาศาสตร์นะคะ หรือด้านประวัติศาสตร์ที่ต้องใช้ภาษาเยอะๆเนี่ยเขาก็อาจจะขอ TestDaF เนี่ย 5 เลยนะคะ ซึ่งก็นั่นหมายความว่าก็ต้องทุกทักษะต้องดี ส่วน DSH นั้นนะคะ ที่สอบกับแต่ละมหาวิทยาลัย เราจะแบ่งเป็น 3 2 และ 1 ซึ่งจะเข้ามหาวิทยาลัยได้เนี่ยเขาเอาที่ระดับ 2 นะคะ คือ 3 เนี่ยคือดีมาก 1 คือยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะเข้าได้เนี่ยแต่ละมหาวิทยาลัยบอกว่าคุณต้องสอบ DSH ให้ได้ที่เลเวล 2 ก็สามารถนำผลคะแนนเนี่ยไปยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้นะคะ สรุปง่ายๆก็คือ ข้อสอบที่คนนิยมสอบและใช้ยื่นเพื่อเข้ามหาวิทยาลัย ถ้าสอบมาจากต่างประเทศนะคะ ที่ยังไม่ได้มาอยู่ประเทศเยอรมัน ก็จะสอบ TestDaF กันนะคะ โดย Request ที่ 4 นะคะ เกรด 4 แต่ถ้าเป็น DSH เนี่ยก็คือสำหรับคนที่อาจจะมาเรียนภาษาหรือมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้ว ก็จะต้องสอบ DSH ให้ได้ระดับที่ 2 คราวนี้ข้อสอบแต่ละตัวเนี่ยโดดเด่นแข็งยากจุดอ่อนจุดแข็งเป็นยังไงเนี่ยคลิปนี้คงจะไม่ทัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา เจาะลึกผ่าลึก TestDaF DSH สอบอะไรยังไงดีให้เข้ามหาวิทยาลัยได้ ยังไงก็ฝากติดตามชมกันในคลิปต่อไปนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือสงสัยอะไรก็ฝากไว้ได้นะคะ ส่งข้อความทั้งที่หน้าเพจหรือจะเป็นคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้ ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะพยายามมาตอบให้นะคะ ในทุกๆคำถามในทุกๆความสนใจของทุกคน วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ